ปกติครับ
บอสให้มาทำอะไรบอสให้มาทำอะไรกัน
บอสให้
เขาบอกเรียน
เราเรียนยัง
ใครถึง50ก่อน
ยังไม่เรียน
ได้ไป
ก็บอสอยู่ไหนอ่ะ
ก็รอบอส
เขาบอกว่าเขาโพเล็กอยู่อ่ะ
แล้วเนี่ยไปจีบสาวแล้วมีคนต่อยหน้าพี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 น้อยใจหนีไปแล้วน่ะ
ไหนอ่ะ
ใครไปต่อยอ่ะ
ไม่รู้
ใคร
มันหนีไปแล้วเนี่ยพีพีหนีไปแล้ว
งั้นจบยกเลิกการเรียนเลยตามหา
บอกแล้วยังไม่ฟังทีหลังอ่ะหัดไป
จริงจริง
เออ
ไม่เกี่ยว
ใช่
ไปแล้ว
ทำพวกเราอ่ะในฐานะแก๊งเราไม่ว่านะคะพวกพี่ๆแต่ถ้าทำน้องเราแบบนี้เราไม่ยอมนะ
ใช่ใช่ใช่ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันเลย
คือถ้าทุกคนให้ความสำคัญกับผู้หญิงคนอื่นมากกว่าผู้หญิงในแก๊งตัวเองอ่ะก็บอกเราเราจะได้ไป
ใช่ใช่บอกแล้วพูดทีหลังอ่ะฟังบ้างเข้าใจเปล่าตัวเกียว
จริงจริงวิธีฟังบ้าง
พิธีด้วย
เดี๋ยวกูยังไม่ได้พูดผู้หญิงสักคำเลยนะกูจะบอกให้กูยืนเม่อทรงของกูอยู่เลยนะไม่มีผู้หญิงสักคำเลยนะ
แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจ
เราคิดว่ามันไม่ยุติธรรมค่ะเพราะว่าพวกพี่ๆอ่ะบอกว่าห้ามเราคุยกับผู้ชายคนอื่นแต่พวกพี่ๆมันยืนคุยกับผู้หญิงเนี่ยมันยุติธรรมไหมพี่เอลองตอบดิพี่เอ
พี่เยพี่ทีหลังบอกแล้วอย่าทำบ่อย
ไม่เมื่อกี้เห็นสักพักหนึ่งแล้วพวกมึงเดินไม่เอาทรง JJPP เลยนะ
ใคร เห็นปะ
ลองคิดเอาไม่อยากจะบ่นไง แล้วเขา เราต้องมาทำอะไรอ่ะ ไปคุยได้ไม่ได้ว่าแต่ก็ต้องแบ่งอยู่กับ JJPP ด้วยไม่ได้ปล่อยเขาอยู่กันสองคน
เข้าใจไหม
ลองคิดเอานะลองคิดเอา
แล้วพี่หายไปแล้วอ่ะ